มันก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยจังได้ เหงื่อแตกเหงื่อนั่นแล้วไม่ได้ตะเที่ยวแล้ว
ก็อยากจะให้เขาอนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่อายุมากๆ ก็ยังจะได้ใช้อยู่
ตลาดอำเภอเมืองปทุมธานี ยังคงมีสามล้อถีบให้บริการประชาชน จากการลงพื้นที่มีผู้ประกอบอาชีพรับจ้างปั่นสามล้อถีบเหลือเพียง ยี่สิบ ราย ส่วนใหญ่ล้วนเป็นชายสูงอายุ นายจงจิตบัวทองภูหรือลุงนอม หนึ่งในผู้ขับสามล้อรับจ้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ที่ยังยึดอาชีพนี้อยู่ เพราะทำมาตลอดชีวิต จึงอยากให้ผู้ใช้บริการกลับมานั่งสามล้อถีบดังเดิม
งานเก่าๆอยากอนุรักษ์ไว้ครับ เพราะว่าขี่กันมานานแล้ว ก็อาจจะหายครับถ้าอยู่ไปนานๆคนก็นิยมมอไซค์แท็กซี่ไปอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้คนมานั่งเหมือนเดิมครับ จะได้อนุรักษ์ของเก่าไว้บ้าง ก็ไม่เปลืองไอ้พลังงานด้วยกัน
อาชีพปั่นสามล้อถีบรับจ้าง มีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะผู้ใช้บริการรถสาธารณะบางรายมองว่ารถสามล้อถีบรับจ้างคิดราคาไม่คุ้มค่าต่อการใช้บริการ
ถ้ามาซื้อของเยอะก็ ไปก็ไม่นั่งก็ขับ เอาแท็กซี่ไปเลยอ๋อมันไกล มันขับสามล้อไม่ไปหรอก ไปมันก็เรียกแพง เราต้องไปรถประจำทาง
ขณะที่สามล้อถีบรับจ้างในจังหวัดปทุมธานียังไม่มีหน่วยงานราชการส่วนใดเข้ามาช่วยเหลือและจัดระเบียบเหมือนกับรถบริการชนิดอื่น
พอเมืองมันมีวัฒนาการ เติบโตขึ้นไปเจริญขึ้นไปเนี่ย การเดินทางด้วยสามล้อเนี่ยมันไม่มันไม่ตอบสนองจุดประสงค์ของ ของที่เดินทางเพราะว่าหนึ่งนะฮะ มันช้าไม่เห็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนที่มามาสนใจที่จะเล่นเรื่องนี้เลยครับหลังๆก็ผมเห็น มีหน่วยงานภาครัฐพยายามเอาตุ๊กๆนะฮะมา สื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่ง ตรงนี้ผมว่าเขามองข้ามสามล้อไปหรือเปล่าเพราะว่า ในความคิดผมเนี่ยไอ้รถตุ๊กๆเนี่ยมันก็วิวัฒนาการมาจากสามล้อถีบ
สามล้อถีบที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของรถรับจ้าง หากหน่วยงานราชการยังไม่ตระหนักถึงคุณค่าของอาชีพนี้ อาจจะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนาน ให้รุ่นลูก รุ่นหลาน ศึกษาผ่านตำราเรียนเท่านั้น